สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เพิ่งได้ของเล่นใหม่มาเรามาดูกัน Overwatch TRACER นั่นเอง เดี๋ยวเราจะรีวิวกันนะครับของ ข้าง Simple นะฮะ ลายอะไรแบบไม่เยอะ สวยงาม ตรงหน้ากล่องก็จะเป็นลาย Overwatch หลังกล่องก็จะเป็นประวัติของตัวละคร TRACER แล้วก็มีพรีวิวนะฮะ สวยงาม มาเรามาดูกันข้างใน แกะออกมาก็จะมี ใบ how to ประกอบ disassemble ยังไง แล้วก็จะมี เหมือนบอกว่าสามารถใส่ถ่านกับมีปลั๊กอะแดปเตอร์ ให้ด้วย มาเรามาดูกันข้างใน มา TRACER น้ำหนักไม่ค่อยหนักมากนะฮะ สำหรับงานประเภท statue ที่ทำจาก polystone แต่ก็ไซส์มันก็แบบ ถอดอย่างระวังนะฮะ ร่วงทีนี่จะมีฮา ข้างในก็จะเป็นกล่องโฟม มีสัญลักษณ์ของ Blizzard และ Overwatch อยู่ เปิดออกมา มีตัว TRACER อยู่ข้างในนะแล้วก็ ปืน2อัน อันสีฟ้าๆนี่ เอฟเฟกต์ของ TRACER มาแกะออกมากันก่อน ปืน Repulsor Pistol ของ TRACER ทำออกมา ตรงสีสวยใช้ได้เลยนะ แต่ตรงสีที่เป็นเนื้อของ TRACER ยังแบบ มิติน้อยไปหน่อย แต่ก็สำหรับงานลงสีของ Polystone ก็ถือว่า ดีแล้ว เพราะส่วนใหญ่ Polystone งานจะลงสีสู้ PVC ไม่ได้สำหรับพวกตัวละครที่เป็นผู้หญิง จากอนิเมะ ส่วนอันนี้ก็เป็น part Effect สวยงามสวยงาม แต่เรามาดูที่ ตัวละครหลักของเราดีกว่า TRACER ออกมาเลยลูก ตัว TRACER นะฮะ เหมือนอันนี้จะเป็นล็อต2เหมือนล็อตแรก Blizzard เคยทำมา แต่ว่าหน้ามันเบี้ยว เขาเลยส่งมาแก้ใหม่ หน้าตาแบบดีขึ้น ดูนะฮะ ส่วนนี้ service ตูดของ TRACER โอเค แล้วเราก็มาดูกันว่าชั้น2มีอะไร ชั้น2นะครับ ก็จะมีฐาน สายอะแดปเตอร์ แล้วก็ฐานนี้เป็นสาย Overwatch โอ้ หนักใช้ได้เหมือนกัน จาก Overwatch นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น รายละเอียด Blizzard มีลายเซ็นของ TRACER เองด้วย คิดเองทำเองเอง ดีจริงๆ เอาล่ะ ตรงนี้เป็นในที่เขียนไว้เมื่อกี้ว่ามันมีช่องให้ใส่ฐานนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองใส่กันก่อน โอ้แข็ง Overwatch แล้วก็ต่อ แขน TRACER เข้า เหมือนจะเป็นระบบแม่เหล็กนะ รู้สึกถึงแรงดึง จากแกนเหล็ก โอเค เดี๋ยวติด part ใส่ยังไงเนาะจึง ตรงนี้ปะเสียบ อ๋อแล้วขาตรงนี้ก็จะริงเข้ากับ แต่เหมือนต้องเสียบตรงนี้ก่อนนะ ไม่งั้นจะแบบ อ๋อต้องเสียบจากข้างบนก่อนแล้วค่อยใส่ทีเดียวพร้อมกัน โอ้ ท่าโพสนี่ สุ่มเสี่ยงต่อการล้มมาก เสร็จแล้วครับ TRACER สวยงาม OVERWATCH แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้เราใส่ฐานจะ เทสเปิดไฟ สวิตช์อยู่ที่ตรงนี้ on ไฟตรงสีส้ม part ก็จะสว่างขึ้นมา แต่ก็ไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงว่า <laughs> มันจะสวยขึ้นหรืออะไรยังไงเท่าไหร่ detail ค่อนข้างใช้ได้เลยนะฮะสำหรับงานของฝรั่ง หน้าของ TRACER นี่ปั้นมาแล้วแบบ อาจจะเรียวกว่าใน ได้อารมณ์เรียวกว่าในเกมขึ้นมานิดนึง แต่ก็ สวยฮะ ตัว backpack ที่ติดหลัง TRACER เก็บ detail ของเครื่อง mechanic หุ่นยนต์ได้ค่อนข้างโอเคเลยเครื่องยนต์ โดยรวมแล้ว Tracer ตัวนี้นี่ ขายที่เว็บ Blizzard นะฮะ ราคาตอนเปิดตัวอยู่ที่150 ดอลลาร์ แต่ตอนนี้เหมือนรู้สึกของจะหมดจากเว็บ Blizzard แล้วมั้ง ราคา ถ้าหาจากใน eBay ราคาอาจจะขึ้นนะฮะ ซึ่งถ้า ใครๆชอบ ก็ลองตามหาดูกันได้นะฮะ ส่วนโฆษณาหน่อยเกม Overwatch ออกในวันพรุ่งนี้ฮะวันที่ 24 ลองเล่นกันดูครับเผื่อติดใจใน ความน่ารักของสาวน้อย Tracer โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่มาดูรับชมรายการของเรา สวัสดีครับ
Winston, I'm detecting intruders.
Hang on, Athena.
I led Overwatch for 20 years. People used to call me a hero. Those were the good old days. They didn't last.
People decided they were better off without us. They even called us criminals.
Why would you do this?
They tore our family apart.
The world is changing once again, and it's time to pick a side.
But look around! Someone has to do something! We have to do something!
Psst, what are you looking at? Trying to crash another party, love?
You don't get off that easy.
竜が我が敵を食らう。
We can make a difference again. The world needs us now, more than ever. Are you with me?